อันนี้เริ่มทำนาปังครับ เดิน เดินอยู่คันหลังนา เกือบจะเป็นเดือน ไม่เห็นครับ โอ้โหนะครับ รังผึ้ง เหมือนผึ้งหลวงเลยครับ เนี่ยผมก็เดินตรงนี้ทุกวันเลย เดินดูน้ำเดินดูอะไร ไม่เห็นนะเพราะเดินก้มๆมองแต่เนี้ย มองแต่พวกคันพวกเนี่ยในเหมืองน้อยเนี่ย ไม่ได้เงยหน้าขึ้นไปมองเลยครับ โอ้โหถ้าเกิด พลาดท่า รัง แตกขึ้นมานี่ งานเข้าผมเลยนะเนี่ย ดูสิ โคตรใหญ่เลย ขยาย ฟึบ นะฮะ โอ้ต้นเนี้ย ผมก็เดินอยู่ทุกวันนะเดินอ้อม แต่เขาคงไม่ทำอะไรเพราะว่าผมไม่มีเจตนาร้ายกับเขาเนาะต่างคนต่างอยู่ไป โอ้โห ก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ เป็นห่วงเขาเหมือนกันว่าถ้าเกิดมีคนอื่น รู้นะครับ ก็จะเข้ามาตีไปเอาน้ำผึ้งเอารังไปขาย แต่ตรงนี้มันเป็นนาของผม ก็คงจะไม่มีใคร กล้าเข้ามานะครับแล้วมันก็ อยู่ในพื้นที่เรื่องผมปลูกข้าวแล้วด้วยคงหวังว่าคงไม่มีใครกล้าเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาคอยดูเขาเรื่อยๆเพื่อที่ให้เขามีชีวิต เป็นผลิตน้ำผึ้งได้ต่อไป ผสมพันธุ์ให้กับ พืชพันธุ์ ธรรมชาติได้เพราะว่าเขาก็จะไปเอาเกสรเอาอะไรพวกเนี้ย มาผสมพันธุ์ ต้นไม้ก็ได้ผสมเกสร ต้นไม้ใหญ่นะครับต้นนั้นใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวความคืบหน้ายังไง รังเขาจะใหญ่กว่าเดิมเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะ ถ่ายมาให้ ท่านผู้ชมได้ชมแล้วครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ